สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานที่น่ารักของแม่วาสนาเมิดสุขุสุคนค่ะ มื้อนี้แม่วาดบ่ได้ไปไสนะคะ อยู่บ้าน เพราะว่าอ่าอากาศบ่ค่อยดีค่ะ เบิ่งๆก็คือสิฝนตก เบิ่งๆก็เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยว เดี๋ยวฟ้าขี้ฟ้าเต็มฟ้าแล้วก็เดี๋ยวก็แดดออกจั่งซี้ฟ้าปิดฟ้าเปิดประมาณนี้นะจ๊ะอ่าแม่วาดก็เลยบ่ไปไสจ้ามื้อนี้เดี๋ยวแม่วาดจะพาลูกๆลงไปสวนนะคะ ไปเบิ่งว่ามีอิหยังที่อ่าเปลี่ยนแปลงบ่หรือสิเฮ็ดอิหยังสิมีอิหยังบ่ประมาณนี้นะคะลูกๆโอเคค่ะแม่วาดจะพาลูกๆไปไปชมสวนกันนะคะ เราไปกันเพราะว่าแม่วาดข้างหลังหลังสวนแม่วาดจะปลูกต้นไม้ต้นหยังไว้หลายนะคะ ไปกันค่ะลูกๆค่ะไม่เสียเวลานะคะอัดมื้อนี้อันเป็นคือฝนสิตก ฝนสิตกเดี๋ยวแม่วาดพาเบิ่งฟ้าจ้าลูกๆค่ะ คือฝนสิตกก็คือสิบ่ตก ประมาณนี้อ่าเบิ่งยากๆอยู่ แต่ว่าคันคนโบราณเพิ่นว่าเห็ดสิฟ้าแบบนี้สิเห็ดสิออก <laughs> อิหยังประมาณนี้ล่ะนะคะอ่าแม่วาดมื้อนี้อยู่บ้านก็จะพาไป เดี๋ยวไปเลาะสวนนะคะ ไปเลาะสวนแม่วาดสิพาไปตัดกล้วย กล้วยแม่วาดอันอัน <coughs> สุกคาเครือจ้าได้รับรายงานว่า กล้วยสุกคาเครือหน้าต้อยสิพาตัด เครือกล้วยลงมาเพราะว่าคันบ่ตัดนกสิกินเบิดจ้าลูกๆค่ะ นกนกหลายบ้านแม่วาดเพราะว่าบ้านแม่วาดมีต้นไม้มีต้นไม้ก็เลยนกหลายก็คันมีกล้วยสุกมีหมากไม้สุกนกก็จะกินอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะลูกๆไปแม่วาดจะพาเข้าสวนกันเนาะเราเข้าสวนไปตัดกล้วยกันไปค่ะเดี๋ยวแม่วาดจะพาไปสวน สวนแม่วาดจ้าลูกๆค่ะอวดบักพร้าวอีกก่อนเด้อบักพร้าวนี่อวดแล้วแล้วอวดอีกจ้าต้นนั่นก็งามค่ะบักพร้าวบักพร้าวหลายน้าต้อยเอามีดพี่เด้อไปค่ะพาไป เดินผ่านสระบัวน้าต้อยสิตัด โอ้ยข่อยย้านย่างว่านี่บักพร้าวหล่นใส่หัวเฮาเด้ <laughs> โอ้ยบักพร้าวแม่นแม่นบ่น้อน้อน้อบักพร้าว <laughs> หล่นใส่หัวซะน้อเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวแม่วาดจะพาไปตัดกล้วยที่สุกคาเครือเนาะกล้วยน้ำว้าจ้ะลูกๆจ้ะจ้ะเดี๋ยวพาเบิ่งก่อน ป๊าดโธ่นกกินเบิดตั้งหลายแล้ว มื้ยนกพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเห็นบ่ อันนี้มีเครือติดกันอีก น่าต้อยตัดเอาตั้งแต่อันอันเครือกล้วยซะก่อน อันซุ่มนกกินเอาทิ่มซะเด้อล่ะ โอ้ยคือตัดสั้นแท้เนาะเอ้ย <laughs> โอ้ยหนักกระโดดเนาะแม่เอ้ย เอาอันอันนกกินเอาทิ่มซะ เออ เอาทิ่ม พุ่นน่ะมีหอดห้างนก โอ้ยเครือกล้วยมีหอดห้างป๊าดกล้วยหน่วยใหญ่งามเนาะ โอ้ยหน่วยใหญ่หน่วยงามคัก เวลาตัดทิ่มซะ เป็นเป็นตานกกินอันคันมีเขียนขี้นกจังสิ เฮาไปน้ำสีดล้างซะก่อนเป็นหยังฮึ สีดน้ำล้างเป็นหยังเป็นตาย้านไข้หวัดนกหวัดหมูหวัดหมาแท้ โตนั่นก็อันเอาออกไปให้งัวกินให้ไก่กินซะ แต่ว่าบ่ให้เอาไปจุ่มลงอันสาเด้ เอาสายน้ำสายยางสีด ไปให้มันสุกบัดนี้ นำไปก่อน <laughs> โอ้ย เอามาพี่แม่ละพี่เอามาพี่เอาน้ำสีดล้างซะก่อน ล้างขี้นกขี้หนูขี้กาขี้หมูขี้ม้าออกซะก่อน เปิดน้ำสีดเลยล้างเลยล้างระว่างให้มันแห้งซะเกิน เออเออนี่ล่ะ <coughs> ว่าตัดอันมันแห้งออกอันนั้นออกก่อนติ อ่ะสีดน้ำซะเลย เพราะว่า เออเครือกล้วยน่ะเทิงหั่งนกหั่งหนู เทิงจักแม่นหยังแน่เฮาก็เป็นตาย้านเฮาก็ระวัง คือเฮาล้างให้สะอาดซะก่อน พอมันแห้งแล้วก็จั่งค่อยไปห้อย ห้อยอันมันสิอันนั้นไว้ อืม นั่นเห็นบ่น้ำพอดี สีดน้ำล้างให้สะอาดซะก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าท่าน จักมดจักแมงจักนกจักหนูแหล้วเครือกล้วยอันนี้มันเป็นธรรมชาติเนาะสมัยพ่อแม่โบราณเฮากะบ่ได้สีดน้ำบ่ได้ล้างบ่ได้หยังแล้วแต่กี้มันบ่มีโรคมีภัยเนาะ มันบ่คือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้ แตะเข้าก็บ่ได้โรคภัยไข้เจ็บเต็มอยู่อยู่ซุหม้องเอาโลด เด้กล้วยสุกคักเครืออู้หน่วยใหญ่คักเนาะอันกล้วยน้ำว้า อันภาษาอีสานเอิ้นว่าหยังกล้วยอีอ่อง เออกล้วยอีอ่อง กล้วยอีอ่องภาษาไทยภาษากรุงเทพน่ะเอิ้นว่ากล้วยน้ำว้า โอ้ยงามคัก เป็นตาแซ่บคัก อ้วนอ้วนขนาดเลยสมบูรณ์ขนาด จักหน่อยกินเครือนี่เบิดเครือนั้นก็สุกก็ค่อยๆกินไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม โอเคค่ะแม่วาดยินดีนำเสนอ ลูกคะตอนนี้ก็เอากล้วยมาล้างน้ำให้สะอาดแล้ว ก็เอามาห้อยไว้ตรงนี้ตรงนี้เลย ใครเดินผ่านก็กินได้ตามอัธยาศัยจ้าลูกๆ กล้วย ที่ปลูกจาก ธรรมชาติบ่มีปุ๋ยบ่มียาบ่มีหยังนะคะ นี่ละอันเน่าเนี่ยบ่เน่าอันคืออันใดนกกินก่อนที่เฮาเฮาซ่าเฮาว่าตัดลงก็คือสิเอาไปให้ให้ไก่ให้ไก่กินจ้ะ แต่ว่าสะอ่อนหลายกล้วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่งดู มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆเลยสมบูรณ์คักแน่ สมบูรณ์คักแน่มาเด้อผู้ใดแวะมาผ่านมามากินกล้วยสุกเฮียนแม่วาด <laughs> ตอนนี้มีเครือบักใหญ่เลย ค่ะลูกๆค่ะโอเคขอปิดคลิปนะคะ